ย
สวัสดีทุกคน ฮัลโหล เรา TONWANJA เอง แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ อะไรวะ โรงอาหารอะไรนะ เมื่อกี้อ่านว่าอะไรโคฟูด
อะไรถิ่นถิ่นถิ่นชงโคปะ
ถิ่นชงโค ก็คือเราหิวข้าวเว้ย
ถิ่นชง
แม่งเที่ยงแล้ว เที่ยงแบบไม่รู้ตัว แล้วเราก็เลยมากินข้าวกันสามคนแบบ
อื่นๆง่วงไหมคะ
เหนื่อยๆ
ง่วง
<laughs>
ง่วงมาก อันนี้คนเมื่อกี้คือปอนะคะ
มันจะเบลอๆนอนยังละเมอ
ตากล้องตอนนี้คือจูน
เย
จูน้นี่
หวัดดี I love you
แก๊งเรายังไม่หมด แก๊งเรายังไม่หมดเท่านี้ แต่ตอนนี้เราเหลือกันแค่นี้
ใช่เราไม่ไหวแล้ว
เราควรเท้าความไหมว่าทำไมเราไม่ไหวแล้ว
ก็แบบว่า insert
ชวิง
ชวิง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 ไม่มี
ตึ๊ดตึ๊ดไม่มี อาจจะมีรูปนิ่ง อาจจะมีรูปนิ่งโผล่
เอาหมุนไปหมุนไปเรื่อย
หมุน
เป็นโดมเหรอ ไอ้โดมมันชอบทำอย่างเงี้ย มันทำทำไมวะ
มันเป็นสไตล์ไง
เท่อะ งงมึนกินแบ็ควิชวลนะ สเกลแบ็กสเกมแบ็ก ซูมหน้าเราปะเนี่ย แล้วหลังจากนี้นะ เราก็จะไป
ๆประชุม
ไปไหน
ไปประชุมที่โรงถ่ายตอน
ประชุมอะไร
บ่ายสอง ประชุมเรื่อง Open House ว่าเราว่าปีหนึ่งจะต้องไปช่วยทำอะไรไหม อันนี้คือทางภาคนิเทศศิลป์เลยปะ
อ่าฮะ
ใช
เอ่อใช่เปล่าวะไม่ใช่มีแต่ฟิล์ม
เขาบอกให้ฟิล์มนี่หว่า
อ๋อเหรอ
อ่าเพราะว่านิเทศต้องเรียน
ไปอ่ะ
เอาแล้วเขาอาจจะพูดถึงแค่แบบเรื่องในสาขาของฟิล์มมั้ง
I don't wanna know no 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 who taking you home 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 I love you so.
เฮ้ยติดลิขสิทธิ์
แค่แค่นิดเดียว แค่นิดเดียว ร้องเสียงมันไม่อะไรหรอก เออ นั่นแหละ เราก็ไปประชุม Open House แล้วเราก็ถ้ามีเวลาเหลือ
อ่าอ่าอ่ายังไงยังไง
เป็นตัวเนาะ ก็คือถ้ามีเวลาเหลือไม่นาน
<laughs>
เราก็จะกลับไป drawing งานครูเล็กต่อที่ตึกบูนะ
ตึกบูสีอะไร
สีส้ม
อ่าไม่ใช่สีฟ้านะครับ
คือพูดไปอ่ะ มันไม่เกินเลยอ่ะ คนที่แบบคนนอกมาดูจะแบบอะไรใครคือครูเล็ก ใครคือคนชื่อนี้
ก็ก็แบบว่าถ้าอยากเข้าที่นี่
เราจะเท้าความนะครับ
ถ้าอยากรู้ก็ ก็มา Open House ถ้าอยากรู้มา
มาเรียน
Open House
ใช่ นี่คือคลิปโปรโมท Open House โดย
น่าจะลงหลังวัน Open House
ไม่เราก็ลงดิบเลยไง เราไม่ตัด เราลงทั้งคลิปเลย
เอาลงอย่างนี้เลยเหรอ
เราอัดสามนาทีแล้วเราจบว่าเรื่องมีอยู่ว่าพวกเราเด็กฟิล์มขอเชิญชวนทุกคนมา Open House กัน
อ่า
มาแค่ของเด็กฟิล์มนะคณะอื่นไม่ต้องไปเพราะไม่รู้เรื่อง ถ้าถ้า ถ่ายอะไรของมึง
เดี๋ยวก่อน
อะไรวะเนี่ย
ก็คือถ้ามาของเด็กฟิล์มก็จะบอกได้หมดเลยว่ามันเรียนอะไรบ้าง ใครชื่ออะไร
ใช่ใช่ใช่
ตึกอะไรเรียนไง
ใช่ใช่
เราก็อ่ะพูดไว้ให้สงสัยว่าอย่าซูมนะ พูดไว้ให้สงสัยว่าตึกบูคืออะไร
<laughs>
แล้วก็ครูเล็กคือใคร และนี่คือเอ่อสถานที่มีชื่อเสียงและ อาจารย์ผู้มีชื่อเสียงของเราเอง
ใช่ใช่
มีมีมีชื่อเสียงอีกคนหนึ่งก็คือครูปุ้ม เราจะพูดไปให้สงสัยว่าครูปุ้มคือใครแต่คือเขาแบบเข้า
ใช่ใช่
มี
มาแล้วแบบโอ้ love เลยอะรักรักเลยเออรักเลยคนเนี้ยสุดยอดแล้วก็
ปลื้มปลื้มแกเลยอ่ะ
ถ้าไม่แน่ใจว่างาน Open House มันจะมีอะไรบอกบ้างแต่ก็คือพูดเลยว่าถ้าได้มารู้จักว่าเด็กฟิล์มเรียนอะไรทำอะไรบ้างนี่คือก็จะหลงรักแล้วก็อยากจะเข้ามาเรียนที่นี่อาจจะไม่ได้เด็กฟิล์มก็ได้อย่างนิเทศมันมันมีนิเทศแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
photo ด้วยในภาควิชานิเทศศิลป์อย่างนี้
อุ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรเนี่ย
<laughs>
เออก็จะบอกว่า
อย่าลืมมากันนะคะ
เออมาดูได้มันมี photo นิเทศแล้วก็ฟิล์ม
อุ้ยอุ้ยทางขวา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 ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่า
สำหรับสำหรับใครที่มาสายนี้ก็มาลองดูกันได้หรือเรียนวิทย์คณิตแล้วอยากจะอยากจะมาเรียนก็มา
<laughs>
หรืออยากลองเปลี่ยนสาย
ได้
อ่าอ่าเหมือนผมเนี่ยเรียนวิทย์คณิตมานะฮะ
ดู ใช่ใช่เรียนวิทย์คณิตมาเหมือนกัน
ยังไงยังไงแล้วยังไงต่อ
แล้วยังไงก็เรียนไม่ได้ไง
ผมผมมาทำหนังครับผมเรียนได้ครับผมเรียนเก่งมากผมชอบฟิสิกส์
ใช่ครับ อ้าวน่า
ผมแบบเกรดสี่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 ลบสอง
เพราะฟิสิกส์มันไม่ยากแต่ที่ยากคืออะไร ไอ้ <laughs>
อะไรประมาณนั้นเกรดสี่เกรดสามอะไรแบบแล้วก็ ผมก็เริ่มมาทำหนัง
ชีวะชีวะชีวะเป็นไงบ้าง
พอผมทำหนังปุ๊บ ชีวะย่อยยับเลย
อื ม
โง่ชิบหายแล้วก็เดี๋ยวนี้อย่าขาดตีลืมเลย
อ่าอ่าอ่า
พอมาทำหนังอุ้ยชอบ
อืม
ไม่ได้ชอบทำหนังชอบดาราไอ้ยองยองชอบทำหนังเลย
โอ้อิว อะหยอกอะหยอกหยอก ทรงหยอกมันมา
<laughs> สนุกมากครับต้องลองมาออกอองครั้งแล้วคุณจะรักการทำหนัง
รัก มามาปิดคลิปปิดคลิป
ปิดคลิปด้วยหน้าแม่งไอ้เหี้ยโดนปะเนี่ยโดนปะเนี่ย
น่าจะยาวแล้วล่ะ
โดนเปล่า
น่าจะปิดคลิปปิดคลิปเร็ว
โดนลายๆเลยมีภาพไหม
จริงปะเนี่ย
จิสเลต
<laughs> โดนจมูก
เดี๋ยวอย่าพึ่งอะไรซีนอะไรดีวะ
พูดพูดโจนโจนพูด
ซีนห้าช็อตหนึ่ง
เป็น
take สอง cut
เอ๊
เย่ in slate นะครับ in slate บ๊ายบาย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 
แล้วเจอกัน